วันนี้ก็จะต่อจากคราวที่แล้วนะครับ หรือครั้งนี้ต่อจากครั้งที่แล้วคือเรื่องของการทำไฟล์อัปเดต ตอนนี้นักเรียน run ของนักเรียนก่อน run แล้วเนาะ อ่า run แล้วแล้วก็ลองกดแก้ไขดูกลับมาหน้านี้ไหม โอ้โหโอ้โหโอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราต่อตรงนี้นักเรียนอ่าตรงนี้เติม value ครับ hidden field ต้องมีข้อมูลด้วยนะครับ อ่า value เราทำการส่ง ไอ ดี ของอันเนี้ยขึ้นไปเพื่อทำการอัปเดตอ่าเพื่อทำการอัปเดตให้นะครับ นักเรียนก็ไปเอาเมื่อกี้เราก๊อป row มาใช่ไหมอ่าจะก๊อปหรือจะพิมพ์เลือกเอาเลยนะอ่าพิมพ์เอาก็ได้ครับ ก็เปิดแท็กเหมือนเดิม พี เอช พี ครับ echo อ่า แล้วเราก็บอกว่าตัวแปรใส่ตัวแปรที่เป็นตัวแปร array เข้าไปครับ row อ่า row ครับ แล้วก็ตัวนี้ semicolon นิดนึงครับ แล้วก็ใส่ตัวปิดคำสั่ง พี เอช พี เนาะ ตรงกลางนะครับ นักเรียนเติม gu underscore id ครับ ใส่รหัสเข้าไป อ่า ให้กับตัว field ซ่อน ให้กับ field ซ่อน อ่า เพื่อที่จะให้ส่งรหัสขึ้นไปข้างบน อ่า guid นะ เสร็จย่าง อ่า พิมพ์เข้าไวเลย มองไม่เห็นอีกแล้ว อยู่ไกลแล้วไปอยู่ไกลปึ๊บ อ่ะ ไม่ได้กดไว้ อ่าซูมให้ตัวโตๆละครับอ่าโอเคนะ อ่าครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้ในการอัปเดตแล้วนะ นักเรียน นักเรียนเข้า ดับเบิลยู สาม School มาก็ได้อ๋อโอเค ไม่มีเน็ต เดี๋ยวด้นสดเลยก็ได้ครับ มาโอ้ดูเสียงแบบว่า <laughs> ดูเสียงแบบว่าแบบว่าดีใจมากเลยอ่ะ อ่าโอเคครับ มาข้างบนเลย ต่อจาก require enter ลงมาครับ เราจะเสร็จแล้วนะ พร้อมหรือยัง นักเรียนพร้อมครูไม่พร้อม อ้าว if เลยครับ ตรวจสอบมาก่อนเลย if เราต้องตรวจเช็คก่อน อีกการเปิดปิดมา ตัวโตพอไหม อ่า if ให้ตัวกระบึ้มหน่อย if บอกว่าหนึ่งเราต้องเช็คตัวแปรก่อน isset ครับนักเรียน isset มีตัวแปรที่ส่งมาไหม ตัวที่หนึ่งนะ และ อะไรสักอย่างหนึ่งที่คู่กัน อ่ะ หนึ่งมีตัวแปรที่เป็นส่งค่าผ่านฟอร์ม ที่เป็นตัว post มาไหมอ่า post ครับ post เอ่อฟอร์มของอัปเดตเป็น post ส่วนมากนะครับ แล้วก็บอกว่ามีตัวแปร gid มาไหม ส่งค่ามาไหม gid ตัวเล็กนะครับนักเรียน gid อ่าครับ step ที่สอง step ที่สองนะ ครับ บอกว่าตัวแปร gid นี่แหละ อ่ะก็ copy ชุดนี้มา ปีกานี้นะ ครับ Ctrl C มา copy copy ย่าง วางไปเลย ครับ ไม่เท่ากับค่าว่างครับ อ่า แบบนี้ก็ได้ ง่ายๆ ใช่ครับ อ่า post gid ไม่เท่ากับค่าว่างก็ได้ครับ อ่า อ่าครับ ตอนนี้ต่อมานักเรียน step เลย เอส คิว แอล อ่าตอนนี้ copy มา copy มาเลยครับ เขียนเองก็ได้ ไม่ง้ออินเทอร์เน็ต อ้าววาง วางย่าง วางไปแล้ว วางตรงนี้นะครับ อันนี้ปรับนิดนึงครับ เป็น เอส คิว แอล update edit ดีกว่าสั้นๆสี่ตัวพอ วางต่อจาก if ครับ ใช่ครับ อ่า เอส คิว แอล edit ใส่ไปเลย ตรงนี้ก็ต้องปรับด้วยนะครับทำไมต้องแก้เพราะว่าจะได้ไม่ชนกับข้างล่างครับ เอส คิว แอล edit อ่า แบบนี้ ครับ คำสั่ง เอส คิว แอล จะต้องเปลี่ยนครับ ไม่ใช่ select แล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นคำสั่งในรูปแบบของการแก้ไขครับ อ่า พร้อมย่าง อ่า แก้เมื่อกี้แก้ไหนบ้าง แก้ตรงนี้ที่หนึ่ง แล้วแก้ตรงนี้ที่หนึ่ง โอเคนะครับ อ้าว เราจะมาด้นสดคำสั่งอัปอัปเดตกันแล้ว นานๆทีไม่รู้จะลืมหรือเปล่านะ ครับ อ่า พร้อมย่าง พร้อมแล้ว อ่า ตารางเรา G user นี่แหละ ก็อัปเดตครับ อัปเดต D A T E อัปเดตครับ อ่า G user set ครับ ลองดูซิ เป็นตัวใหญ่มันจะเป็นสีน้ำเงินไหม อัปเดต อัปเดต G user อ่ะ เดี๋ยวคุณปรับเลยนะ อยากรู้ว่ามันจะเป็นสีไหม อัปเดต อ่ะ ไม่ ไม่ตัวใหญ่ อัป D A T E อ่า เห็นไหมครับ พอปรับตัวใหญ่ปุ๊บ สีมาเลย แต่เป็นตัวเล็กก็ได้นะ จริงๆแล้วตัวเล็กก็ได้ครับ แต่อยากให้มันมีสีแยกแยะกันอ่ะ เออ อัปเดต G user set อ่ะ G user คือตารางครับ คำสั่งก็อัปเดตแล้วก็ G user set คือสิ่งที่ต้องการแก้ไข โอเคไหม แก้ไขหลัง where คือเงื่อนไข เดี๋ยวต้องใช้ where ด้วยนะครับ อ่า อัปเดต G user set เราแก้อะไรได้บ้างนักเรียน ตามฟอร์มที่เราทำขึ้นมาแก้อะไรได้บ้าง ไม่แน่ใจกดกลับไปดูหนึ่งเรากดแก้ไขไปเราแก้หนึ่งชื่อ ชื่อผู้ใช้ได้ถูกไหมครับ แก้อะไรได้อีก รหัสได้แก้ชื่อตัวเองได้แก้สถานะได้ถูกไหมใช่ไม่ใช่ ครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวลองทำให้มันแก้ได้ทั้งหมดก่อน จริงๆ ถามว่า user ควรจะแก้ไหม ไม่ควรนะนักเรียนนะ user ไม่ควรจะแก้ อ่ะถ้าไม่อยากให้แก้ทำไงอ่ะ ล็อกไว้ครับ อ่ะวิธีการล็อกแบบนี้นักเรียน พร้อมยัง กลับมานะ ก่อนจะไปอัปเดตนะ ล็อกไม่ให้แก้ user เอาง่ายๆเลยครับนักเรียน นักเรียนไปกดตรงที่ user ใช่ไหมครับ นักเรียนบอกว่าให้มันเป็น read only ครับนักเรียน เว้นวรรคมา เว้นวรรคตรงนี้ read only ขอโทษครับพิมพ์ผิดนิดนึง เอ ดี ครับ read only แปลว่าอ่านอย่างเดียว อ่าครับ read only ทีนี้ไอ้ช่องนั้นนักเรียนจะแก้ไม่ได้แล้ว มันให้อ่านอย่างเดียว ไม่ต้องตกใจครับไฟมันตัด อ่า read only ครับในคลิปก็ไม่มีปัญหานะครับ อ่ะทันไหมครับ read only อ่านอย่างเดียว แค่นี้นะ อันนี้เป็นคำสั่งใน เอช ที เอ็ม แอล นักเรียน อ๋อ โอเค กูใส่ผิดไปนิดนึงนักเรียน มันต้องอยู่ภายใต้อะไรนะ โอเค อ่าครับ อันนี้เรามาดูกันครับว่าช่องแต่ละช่องป้อน password เราชื่ออะไร G pass เอ่อ G name ติดกันแล้วเนาะแล้วก็จากนั้นเป็น G status นะครับ เราก็ไปใส่แบบนี้ครับนักเรียน เอ่อ dollar sign post อย่างนี้ใช่ไหมครับ copy มายืมมาเลย เราได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์เสียเวลา ใส่ไประหว่างตัวตัวตัว dot นะครับ ก็วางลงไปแล้วก็แก้ชื่อถ้ามันเป็น password ก็อะไรครับ G pass ถูกไหมอ่าวางไปตรงระหว่าง G name ก็เป็น G name ครับ G name วางระหว่างจุดนะครับอ่าวางระหว่างจุดนะ G status ก็เป็น G status ครับ วางไปอ้าว S T A T U S G status อ่าตอนนี้ปุ๊บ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 ก็จะมาเข้าที่เงื่อนไข where ละครับ มาที่เงื่อนไข where ละอ่า where ไม่ต้องตกใจครับ มาที่ where แล้วเท่ากับปุ๊บปุ๊บตรง get เปลี่ยนเป็นคำว่า post ครับ P O S T post ส่งจากฟอร์มเป็น post มาครับ ครับ G E I D เป็น G I D พอครับ เป็น G I D พอ G I D ยัง G I D แล้ว ครับปึ๊บปั๊บจุดจึ๊กตักอ่ะอันนี้ถือว่าถูกแล้วครับ G I D นะ ถูกแล้วอ่ะตอนนี้อีกนิดนึงครับ เวลาให้มันแก้ไขเสร็จ ให้มันเด้งกลับไปที่หน้า เอ่อ report เลยอ่ะให้เด้งกลับไปเลยที่หน้า report ก็ไปหาไปเปิดเอาตัวเด้งกลับที่ไฟล์ลบครับ ไฟล์ลบอยู่ไหน delete นะครับ อ่า ไฟล์ delete อ่า delete สี่บรรทัดห้าบรรทัดที่เราเคยทำไว้ อ่า ไฟล์ลบกูไปไหนละ navigation อ่า del อยู่นี่ del user ครับ เอาคำสั่งชุดนี้ ชุดนี้ ชุดนี้ ชุดเด้งกลับเนี่ยครับ copy มาเลย ครับแทบจะไม่ต้องตั้งอะไรเลย copy มาแล้วทำงานได้เลย โอเคไหมชุดนี้นะ exit นี่นะ copy มาเลย เนี่ยแหละครับห้าบรรทัด host U R I extra head exit copy ครับ แล้วก็มาปล่อยไว้ที่ที่อะไรครับ ปล่อยไว้ที่ update user ครับ ตรงข้างล่างนี้ โอเค โอเคไหมครับ ทุกคนโอเคครับ แต่นิวไม่โอเคครับ นิวชะโงกชะเง้ออยู่ วางหลังบรรทัด result result เออฟึบวางลงไป โอเคนะครับ สังเกตว่ามันเยื้องเข้าไปนิดนึง แค่นั้นเองครับ อ่ะ ถือว่าเป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้ว ครับ ที่เหลือก็สวดมนต์ภาวนาครับ ให้โปรแกรมไม่ error อ่าโอเคครับ อ่าโอเคอ่าตรงนี้ก่อนนะ เมื่อกี้ตรงนี้ใช่ไหมไปก๊อปอะไรนะ อ่าโอเค ตรงนี้เราไปก๊อปมาจากตรง delete user แล้ววางไปใช่ไหมครับ อ่าโอเค แสดงว่ามีข้างบนผิดอยู่ครับ อัปอัปเดตอ้าวอ่ะโอเค โอเคอ้าวอัปเดตเอา step มานะ อัปเดตหนึ่ง G user user เป็นตารางที่อยู่ในฐานข้อมูล set G G pass อันนี้เป็น field ที่อยู่ในตารางในฐานข้อมูล เราจะแก้ field ไหนไปอ้าง field นั้น เท่ากับเสร็จแล้วนะครับ รูปแบบของ เอส คิว แอล ต้องใช้ single quote แต่พอมารวมกับ พี เอช พี จะต้องเป็นการรวมข้อความเข้าหากันกับตัวแปร ต้องใช้ double quote ครอบไว้แล้วก็เอาจุดมาเชื่อมตัวแปรตัวแปรกับข้อความ โอเคนะ ก็ก็ตัวแปรนี้มายังไงไอ้โพสเนี่ยนะครับ ก็จะมาจากในชุดฟอร์มข้างล่าง โอเคไหมครับ เป็นชื่อที่เป็นเอ่อตรง attribute คำว่า name ในแต่ละช่องป้อน โอเคไหมอ่า เราส่งข้อมูลจากฟอร์มลักษณะโพสอ่า gpass เนี่ยเป็นชื่อของช่องป้อนแต่ละอันที่อยู่ในอะไรครับ ในฟอร์มที่เราสร้าง เอช ที เอ็ม แอล ขึ้นมา ก็เอามาใส่ให้ตรงกันแค่นั้นนะครับ อ่า gu pass เรามีกี่ตัวก็ใส่ครบ gu name อ่า gu status นะครับ ประมาณนั้น พอทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ไปใส่เงื่อนไขครับ ว่ารหัสมันจะต้องเป็นไง ตรงกับที่เราส่ง hidden field ขึ้นมา อ่า ไอตัวเนี้ยนะ g status เนาะอ่า g status ครับ พอตรงนี้ where ปุ๊บก็ guid ครับ อ่า ครับ ตรง guid นะครับ อันนี้ก็เป็น hidden field ที่อยู่ด้านล่างที่เติมอันสุดท้ายเมื่อตะกี้โอเคไหมที่เติมอันสุดท้ายเมื่อตะกี้แล้วก็ได้มา โอเคครับอ้าวแป๊บนึงนะ อ่า เดี๋ยวรอเพื่อนสักแป๊บหนึ่งครับ ครับ เดี๋ยวไปแก้ให้ทุกเครื่องเลยครับ อ้าว เดี๋ยวขออนุญาตสองอย่าง ตอนนี้ขอ test อีกรอบหนึ่งว่าของครูโค้ดมันยัง run ได้อยู่ไหม อันนี้ก็ก๊อปมาวางครับห้าบรรทัดที่เคยทำไว้แล้ว อ่า โอเคครับ test นิดนึง แล้วเดี๋ยวไปเปิดส่งงานแล้วก็เดี๋ยวแก้ให้ทุกคนเลย อ่ะ โอเค refresh แก้ไขไปได้ แก้เอาศูนย์เก้าออก โอเคนะครับ เหลือเป็นหนึ่งสองแล้วกัน อ่ะ ผู้ดูแลปรับเป็นผู้ใช้ทั่วไปเนาะ เราแก้ตรงนี้ด้วย ลอง test ได้ครบสามช่องเลย แต่ช่องนี้แก้ไม่ได้อยู่แล้ว ถูกไหมครับ ช่องนี้เป็น read only แล้ว อ่ากดแก้ไขปุ๊บ อ่ะ อันนี้คือถ้าย้อนกลับ ย้อนกลับมาหน้าแรกก็คือจะแก้ไขได้ถูกไหมครับลองอ่ะตัวนี้เปลี่ยนแล้วหนึ่งสองใช่ไหมครับกลับไปแก้ไขผู้ใช้ทั่วไปแล้วนะครับอันนี้ปรับใหม่เพื่อระบบ แก้ไขครับเอาง่ายๆแค่นี้รหัสไม่แก้รหัสอยากแก้ก็ลองดูครับเพิ่มดูลองดูซิว่ายาวๆจะเก็บได้ไหมยาวๆไหมอ่ะก็กดแก้ไข กลับไปอีกครั้งถ้าอย่างนี้ก็คือแก้ไขได้ครับโอเคนะ ก็สมบูรณ์นะครับ